ยินดีด้วยครับกับชัยชนะในวันนี้ครับกุหลาบดำครับ
ครับผม
ต้องถามนิดนึงก่อนว่า ก่อนที่จะถึงไฟนี้การเตรียมตัวของเราเป็นไงบ้าง
ก็ไฟล์นี้ก็ถือว่าเตรียมตัวมาดีครับเพราะว่าถึงว่าผมจะซ้อมอยู่ที่บ้านแต่ผมก็ทำค่ายอยู่ที่บ้านแล้วก็คือได้ขยับร่างกายตลอดอะครับไม่ได้ปล่อยตัวเหมือน ทุกๆไฟล์ที่ผ่านมาครับ
ซ้อมได้แรมเดือนนะ
ก็แรมเดือนครับไฟล์นี้ก็ซ้อมอยู่ที่บ้านก็ วิ่งทุกวันครับวิ่งซ้อมเตะเป้าเตะกระสอบวันละเตะกระสอบวันละ3ยกบางทีก็เป้า3ยก2ยกอย่างเงี้ยครับก็
อือหือ
แล้วก็มาเก็บตัวจริงๆจังๆอยู่ค่ายช.ห้าพยัคฆ์ก็ประมาณ20กว่าวันครับ
ศึกษาคู่ต่อสู้คนนี้มาขนาดไหน
ก็เวลาซ้อมเสร็จตอนเย็นใช่ไหมผมก็จะนอนดูเทปดูคลิปเขาคือเขาเก่งลูกไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ แล้วออกมานี่เป็นไงบ้าง เขาได้มีการพลิกแพลงอะไรนอกเหนือจากเทปไหม
ก็คือ ผมระวังหมัดขวาเขาอยู่แล้วคือเขาจะหลอกสับขาแล้วก็ต่อยหมัดขวาที่เขาต่อยคู่ต่อสู้น็อกมาหลายคนก็ลูกเนี้ยครับ
อือหือ
ก็เลยต้องระวังลูกนี้เป็นพิเศษครับ
อืมนะแล้วก็ระวังแล้วก็ตอบโต้เขาได้อย่างจังหนับเลย
ใช่ครับ
นะครับผ่านไปสองยก คิดว่าเป็นไงบ้าง
ก็ผ่านไปสองยกก็ คือสองยกเนี่ยในใจผมคิดว่าผมได้อยู่แล้วสองยกเนี่ยเพราะว่าปลายยกสองผมต่อยท้องเขามีอาการจุก
อ่า
พอต่อยเขามีอาการจุกปุ๊บเขาวิ่งมากอดผมเลยเขากอดผมไว้ผมรู้แล้วว่าเขาจุกแน่แล้วก็หมดยกไปครับในยกที่สอง
อืมน็อกไม่ลงนะแต่ว่ายกสามเนี่ยต้องเห็นอาการไม่ดีแล้วต้องพยายามน็อกแล้ว
ใช่ครับใช่ ใช่ครับพยายามเอาให้ได้ครับแต่คือเขา ต้องยอมรับว่าจิตหัวใจเขาดีมากเลยครับเขาสู้ดีมากเลยครับ
เขาก็ทนมาก
ใช่ครับ
เราทุบยังไงอัดยังไงเขาก็ไม่น็อกสักที
ก็โดนโดนโดนจังๆหลายหมัดนะแต่เอาเขาไม่อยู่อะครับ
กุหลาบดำก็โดนโดนเหมือนกัน
โดนครับโดนโดนเหมือนกันครับ
หนักไหม
หนักครับถามว่าคู่ต่อสู้คนนี้มาหนักไหมหนักครับเพราะว่ามันเป็นนวมซีออนอ่ะคือโดนอ่ะถ้าโดนจุดโฟกัสมีสิทธิ์ร่วงได้ครับ
ตรงที่มือของเราตอนนี้นี่มีบาดเจ็บไหมฮะ
ไม่มีแล้วครับตอนนี้คือหายปกติแล้วครับ
สบายๆแล้วนะวันนี้ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากก็หน้าตาอาจจะมีนิดนึง
ใช่ครับคือในช่วงไฟท์สองไฟท์แรกคือเราต่อยหนักเกินไปคือแบบว่าเรายังไม่รู้จังหวะการใช้นวมซีออนนะครับพอเราได้ต่อยมาสองไฟท์ไฟท์เนี้ยเราปรับการต่อยคือเราต่อยให้ถูกวิธีอะครับ
อ่าฮะก็การให้การแน่นขึ้นกว่าเดิมจะได้ไม่เจ็บตัว
ใช่ครับ
นะฮะแต่ว่าวันนี้นี่ก็ยังไม่สามารถที่จะก้าวไปถึงวันใหญ่ได้สักที
ใช่ครับใช่ครับก็ถามว่าฟอร์มวันนี้ดีไหมในส่วนตัวผมมองว่ายังไม่ดีเท่าไหร่ครับ
อือหือก็ขอปรับจูนอีกสักหน่อยก่อนนี้ขึ้นไปวันใหญ่
ใช่ครับ
อืมฮะตอนนี้มาต่อยมวยวันมวยสามยกเนี่ยก็หลายไฟล์แล้วเหมือนกัน
ก็ ตั้งแต่ต่อยวันมาก็หลายไฟต์แล้วครับ
นะฮะติดใจยังมวยสามยก
ติดใจครับติดใจมวยสามยกมากเลยครับ
นะแล้วถ้าให้กลับไปต่อยมวยห้ายกจะยังไงดีเนี่ย
ก็ต้องรอดูอีกทีครับเพราะว่าเรามาในทางนี้แล้วคือ มันหลงรักไปแล้วครับหลงรักในสามยกไปแล้ว
อ่าฮะ ก็โอเคถ้าหากว่าถ้ามีไปห้ายกได้ก็คงเอาก็ได้อยู่นะแล้วแต่ต้นสังกัด
ก็ แล้วแต่ต้องรอดูอีกทีหนึ่งครับต้องดูว่า ระยะการฟิตซ้อมของเราด้วยครับ
ชกวันนี้เสร็จเราต้องมีอะไรต้องปรับแก้อีกไหมฮะ
เยอะครับเยอะเยอะ
เยอะเลยเหรอ
ครับบอกตรงๆเลยครับว่าวันนี้ต่อยไม่ดีเท่าไหร่ครับ คือต่อยออกมาผมรู้สึกตัวเองว่าอืดครับอืดมากเลยไฟเนี่ย
อืม
อืดออกอาวุธช้า
เออเพราะว่าน้ำหนักมันขึ้นไหมหรือไงฮะในพิกัดช็ก
ก ตอนนี้เราปล่อยขึ้นมาครับปล่อยให้มันได้เวท70อะครับตอนนี้
อ่าฮะ
ก็คือเราต่อยในเวท145ใช่ไหมคือเราต่อยแบนตัมเวทอะเราต้องปล่อยน้ำหนักให้เรา เพื่อที่จะไปต่อกรกับคู่ต่อสู้ได้ครับเวลาโดนอาวุธเขาเราจะได้ทนได้ครับ
อืมก็ต้องทำให้กินให้เยอะขึ้นว่างั้นเถอะมันก็เลยมีส่วนทำให้อืด
ใช่ ใช่ครับ
อืมครับผม
แล้วในตัวน้ำหนักที่ปล่อยขึ้นมาแล้วเราคุมอยู่ประมาณกี่โลเวลาที่ปล่อยแล้วต้องทำน้ำหนักไปลดไปกี่กิโล
ก็ตอนนี้ก็ปล่อย70ครับ ปล่อย 70 ต่อย
อ๋อประมาณ 3-4
แบนตัมเวทต่อย65.6 65.8ก็3-4โลได้ครับ
แล้ววันนี้หมดไหมครับแรง
ถามว่าหมดไหมวันนี้ ช่วง ปลายยก3มีแผ่วครับมีหมดครับคือเราแรงปะทะเรายังไม่ดีเท่าไหร่ครับแรงปะทะกับเวลาเราปะทะกับนักมวยตัวใหญ่ๆเรายังไม่ดีเท่าไหร่ครับ
เห็นช่วงแรกๆต้นๆเนี่ยอาจจะดูว่าเหมือนเกร็งๆอันนี้คือวางแผนมาแบบจะเร่งช่วงท้ายๆหรือเปล่าครับ
ใช่ครับคือ ถ้าช่วงแรกๆถ้าเราไม่ระวังเรามีสิทธิ์หล่นได้ครับเพราะว่าผมศึกษาเทปเขามาคือเขาจะพยายามหลอกให้เราเดินเข้าหาแล้วเขาก็จะสับขาต่อยหมัดขวาเนี่ยแหละครับคือลูกอันตรายของเขา
ครับแล้วในโซเชียลก็สอบถามเหมือนกันเราถนัดต่อยมวยไทยแล้วมี plan ไหมครับว่าในอนาคตจะลองข้ามไปต่อยคิกบ็อกซิ่งดูไหม
ก็ อยากลองเหมือนกันนะครับลึกๆในใจเพราะว่า เวลาผมใส่นวมใหญ่ต่อยอ่ะผมรู้สึกมั่นใจกว่านวมเล็กนะ
อืม
ถึงจะไม่มีศอกก็ช่างแต่เราเป็นมวยหมัดอ่ะเราไม่ใช่ว่าเป็นมวยศอกอาชีพเราเป็นมวยหมัดผมก็ มีแผนอยากลองดูเหมือนกันครับ
อยากลองเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับผมแล้วในส่วนตอนนี้ยังมองไหมครับว่าอยากจะอนาคตอยากจะลองแก้มือกับใครอะไรไงบ้างนะตอนนี้ไงบ้าง
ยังครับยังครับเพราะว่าฟอร์มการชกวันนี้เรายังไม่ดีเท่าไหร่เรายังไม่กล้าที่จะ
เลือกคู่ชกใช่ไหมอืม
ว่า ใช่ครับ
ครับ
อืม
ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับผม
ก็ฝากถึงแฟนมวยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กุหลาบดำนะครับที่ยังชื่นชอบในสไตล์การชกของกุหลาบดำนะครับ ไฟนี้ผมต่อยออกมาไม่ดีเท่าไหร่แต่ไฟหน้าผมจะพยายามปรับตัวเองให้ดีกว่านี้ครับ
ฝากค่ายมวยหน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยนะครับฝากค่ายมวยเล็กๆของกุหลาบดำด้วยนะครับค่ายมวยสมบูรณ์ฟาร์มครับ
ตอนนี้มีนักมวยกี่คนครับ
ก็ตอนนี้มีเด็กๆ5-6คนครับเด็กๆแล้วก็ตัวใหญ่ก็4-5คนครับ
อืม เห็นพาไปชกหลายคนเลย
ใช่ครับก็อยากให้น้องๆเขา
ผลเป็นไงบ้างครับ
มีรายได้เลี้ยงดูพ่อแม่ครับคือ เด็กสมัยเนี้ยผมคือเวลาผมกลับบ้านผมจะเวลาผมขับรถกลับบ้านเงี้ยผมจะเห็นเด็กๆรุ่น ช่วงม.1ม.2เงี้ยก็ส่วนมากเขาจะติดเพื่อนแล้วก็ไปในทางรถมอเตอร์ไซค์มากกว่านะ
อืม
แล้วก็ผมก็ลองทำค่ายแล้วก็ชักชวนให้เขามาซ้อมพอเขาได้ซ้อมเขาต่อยแล้วเขามีรายได้เขามีค่าตัวที่ได้รับ กับค่าเหนื่อยของเขาเขาก็เลิกที่จะสนใจในด้าน ความแรงคือในด้านรถมอเตอร์ไซค์อะครับ
อืม
โอเคครับ
วางแผนอนาคตไว้ยังไงบ้างกับค่ายมวยนี้ครับ
ก็อยากคือที่ผมทำค่ายมวยเนี่ยผมบอกตรงเลยผมไม่ได้อะไรหรอกแต่คือผมอยากให้เด็กๆในหมู่บ้านมีอนาคตแล้วก็คือบางเด็กบางคนเขาก็มองผมเป็นตัวอย่างที่แบบว่าอายุแค่นี้ มีรถมีบ้านมีครอบครัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมตรงไหนดีผมก็แนะนำเขาให้ไปในทางที่ดีคือ อาชีพมวยเนี่ยผมมองว่าเขาสามารถหาเลี้ยงครอบครัวเขาได้ครับ
อืม โอเคครับก็แสดงความยินดีกับกุหลาบดำด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
มวยพักยก 118 เลทราคาดีที่สุดในตอนนี้ ออกตัวได้ทุกยก มีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย 5%ทุกสิ้นเดือน ระบบ auto เล่นง่าย add ไลน์ @PK118